สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะในคลิปนี้ขอคนละไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครกดไลค์ขอให้ถูกหวยกันดีเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับเน้น92บนตรงๆนะครับเสียดายไม่ได้นะครับวงกลมกลมสีแดงให้นะไม่ได้เป็นตัวเน้นคู่เดียวนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสำหรับในหวยก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะนี่ในครั้งก่อนก็เข้านะครับแต่ก็ให้ล่างเนาะไปออกในบนนะแต่ก็เน้นให้คู่เดียวถ้าเน้นให้คู่เดียวแบบนี้เนี่ยล่างแบบนี้ก็นำไปซื้อบนด้วยนะครับเนาะอ่ะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางก็คัดมาจากในหลายๆสูตรนั่นแหละนะครับก็จะมีสูตรที่เข้าก็มีสูตรที่หลุดก็มีนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนี้นะครับกันก่อนนะสูตรนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่มันก็หลายตัวหลายคู่เนาะเนี่ยแต่มันในงวดที่แล้วก็มาในที่ใน92นะครับเนี่ย สูตรเลขนามสัตว์นะครับมันก็เยอะนะซื้อหมดนี้ก็ไม่คุ้มหรอกแต่ถ้าได้เด่นมาสักตัวถ้าได้เด่น9มาเนี่ยมันก็จะมีแค่2ชุดเท่านั้นนะครับสำหรับในสูตรนี้ อ่ะมาดูในสูตรนี้นะครับซึ่งสูตรนี้ง่ายๆเลยนะฮะก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับผลงวดที่แล้วนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 3 9 2นะครับแล้วก็06ซึ่งเราจะนำนะครับในที่ใน2ตัวบนจับบวกกันนะครับ9บวกกันกับ2เป็น11นะฮะก็คือจะเป็น1แล้วก็เอาหลัก10มานะครับก็จะเป็น0เนี่ยครั้งก่อน5บวกกันกับ2เป็น7นี่แล้วก็เอา2ในหลัก10มาไปดูในแถว10นะฮะแถว10แล้วก็ต้องจับมาในตัวกลับด้วยนะครับเนาะ ครั้งก่อนนี่72 72ก็ ใช่นะครับก็จับให้ในตัวกลับนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็ต้องเป็นใน10นะฮะแถว10นะฮะเอาแถว10นี่เป็นแถวกลางนะครับนี่ที่จะใช้ก็คือทั้งหมดนี้นะครับอ่ะจับในชุดนะก็จะมีนะครับในที่ ต้องเขียนมาเป็นตัวกลับเนาะมันจะได้มาตรงๆนะฮะ ก็จะมีในที่ใน7 7 0 7 4 7 8นะครับแล้วก็80 84 88นะครับอย่าไปซื้อหมดเด้อนะครับซื้อหมดจังได๋ก็บ่คุ้มเนาะเลือกเอาตัวเด่นหาตัวเด่นมาสักตัวแล้วก็มาจับอยู่ในนี้นะครับ98แล้วก็0 0 1 0 5 0 9 1 1 1 5 1 9 2 1 2 5 2 9นะครับแล้วก็จะเป็นที่ใน3 1 35 39นะครับ 41 45 49เนาะแล้วก็5 1 5 5แล้วก็59นะครับและนี่ก็จะเป็นในสูตรล่าสุด ถ้าเกิดว่าชอบในเด่นตัวไหนก็นำไปจับถ้าคิดว่า8มาแน่ๆ8มีแน่นอนในงวดนี้ก็ซื้อแค่78 80 84 88 98นะครับถ้าคิดว่า0จะมาก็0 1 0 5 0 9 7 0เนี่ยลองซื้อไปตรงๆดูนะครับเผื่อจะมาตรงๆเหมือนในงวดที่แล้วนะครับอันนี้ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับในสูตรเลขนามสัตว์นะครับ เลขนามสัตว์เนาะอันนี้เป็นสูตรที่ผม ทำหวยเพื่อนบ้านเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะสำหรับในสูตรนี้แคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปพิจารณากันได้นะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรเลขนามสัตว์นะซึ่งในงวดล่าสุดนะฮะสำหรับในนะครับสูตรเม็ดเดียว งวดที่แล้วนะฮะลงเป็นงวดแรกนะ40 ออกมา20นะก็ถือว่ามันก็ยังมาตรงหลักอยู่เนาะคู่เดียวชุดเดียวเท่านั้นนะครับล่าสุดให้ไป12นะครับ หรือจะเน้นหลักหน่วยไว้เหมือนเดิมนะคงที่ไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นในเม็ดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในสูตรไหนต่อไปซึ่งในปกสลากล่าสุดนะครับปกสลากล่าสุดก็เป็นในที่ในปกนะครับชุมชนเนาะนะครับปกชุมชนนะฮะชุมชนปีที่3นะครับชุมชนปีที่3ก็จะเป็นในนะครับ งวดที่2ของชุมชนปีที่3นะครับเนาะ เนี่ย ก็ส่องปกก็ส่องไปให้แล้วเนาะเปรียบเทียบปกก็เปรียบเทียบไปให้แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นปกที่ลายเซ็นนะครับที่เหมือนกันนะครับเลขก็จะมาประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นในปกที่เป็นตะกร้านะฮะปกที่เป็นตะกร้าก็จะได้ชุดนะฮะประมาณนี้นะครับหรืออาจจะเป็นนะฮะตรงที่ตรงนี้นะครับทอผ้าเหมือนกันนะครับทอผ้าเหมือนกันในครั้งก่อนนะครับนี่ทอผ้าเหมือนกันนะครับ ปกคล้ายๆกันเหมือนกันคือกันนะครับเลขมักจะออกคล้ายๆกันนะถ้าไม่ออกเหมือนกันก็สลับบนมาล่างล่างไปบนนะจะเป็น6560หรือ9590หรือเป็น5069เหมือนกับ ในงวดตรงนี้ก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรเนาะ เบอร์โทรก็ ชอบออกบ่อยอยู่นะเบอร์โทรนะครับในที่ในตรงนี้นะฮะ ก็นำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะสลับในตรงนี้ล่าสุดหวยออกวันอังคารเนาะหวยออกในวันอังคารนะครับอังคารที่2เนาะ นะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่น่าสนใจก็จะมีสูตรนี้นะฮะสูตรนี้นี่ หลายๆท่านโชคดีกับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในสูตร221นะครับเข้ามา4งวด5งวดมั้งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็จะเป็นในสูตร221นะครับซึ่งก็หลุดมา3งวดแล้วเนาะ3งวด4งวดนี่แหละนะครับงวดล่าสุด เลขนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันหลุดเนาะ ก็หวังว่ามันจะมาในงวดนี้แล้วกันนะครับสำหรับในปกสลากล่าสุดนะฮะ และนี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในนะฮะในสูตรที่น่าสนใจนะครับส่วนในสรุปนะฮะ สรุปล่าสุดงวดนี้ได้เลขไหนนะครับเนาะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้รีบๆหาจับหาจองสลากกันได้นะครับสำหรับในสรุปหวยนะครับ ลงให้เร็วลงให้ก่อนขนาดนี้นะครับน่าจะมีเวลานะครับไปหาซื้อกันเนาะที่ผมลงคลิปอยู่นี้ก็จะเป็นในวันที่25นะครับเนาะ ที่ผมลงคลิปนี้วันที่26นะฮะขออภัยวันที่26นะครับ ที่ลงคลิปงวด1กรกฎาคมนะครับลงเมื่อวันที่26มิถุนายนนะครับเนาะเดี๋ยวจะมาดูแบบว่าลงให้หวยออกแล้วค่อยลงให้นะครับฟังไว้เลยเด้อนะครับเนาะลงให้วันที่26มิถุนายนนะครับสลับในสรุปนะสลับในที่ในบนนะครับบนในงวดนี้นะฮะก็จะให้ไปในที่ในเด่น9นะครับสำหรับในเลขเด่นนะฮะส่วนจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน9 6 8 6 9 0 8 0 3 ตัวเป็น3 8 6 0 9 6 8 9 0นะครับสลับใน บนนะฮะส่วนในที่ในล่างนะครับล่างนี่เลขเด่นตัวไหนก็นะครับก็จะเป็นในที่ บน9เนาะล่างให้ไปในที่ใน6แล้วกันนะไม่6ก็9เลยเนาะจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน9 8 9 5 6 7นะครับแล้วก็6 1นะเชื่อว่ามันมีหลายๆตัวที่เป็นเลขดังก็ไปซื้อก่อนได้เลยนะผมว่าน่าจะมีเวลาเพราะว่าลงก่อนหวยออกหลายวันอยู่นะที่ลงให้ในงวดนี้ลงวันที่26มิถุนายนนะครับสำหรับในชุดสรุปบนนะฮะคู่เดียวให้ไปเลขไหนนะครับสำหรับในที่ได้บนคู่เดียวก็จะเป็นในที่ใน86นะครับบนคู่เดียวส่วนล่างคู่เดียวนะครับเลขไหนก็จะเป็นในที่ใน95นะครับเนาะสลับในบนและล่างเน้นให้แล้วบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งนะครับก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับเนาะนั่นแหละส่วนในที่ในสูตรที่น่าสนใจนะครับก็จะมีในสูตรนี้นะครับนี่ ยิ่งเป็นสูตรรวยไปดินะฮะเผลอไม่ได้นะสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ตัดเข้าก็บ่อยอยู่นะสูตร499ตัด2ตัวก็เป็น5659เนาะ69หรือ60เลขอาจจะออกตัวเดิมนะครับสูตรนี้งวดที่แล้วเข้านะฮะนี่ งวดที่แล้วเข้าใน92ตรงๆนะในสูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรบนนะฮะ ส่วนในสูตรลับหลักหน่วยมาเลขเด่นบ่อยเนี่ยก็แสดงว่างวดนี้8กับ4จะมาเลขเด่น ถ้า8กับ4มาเนี่ย นำมาจับอยู่ในตรงนี้ก็ได้นะก็จะเป็น86นะ80นะครับถ้า4มาก็เป็น49 48หรือ40นะครับหรือ45อ่ะ45ก็น่าสนใจนะครับซึ่ง ผมว่าในงวดนี้ เลขอาจจะออกเลขพี่เลขน้องก็ได้นะครับเพราะว่าหวยออกวันอังคารที่2ของปีเนี่ยมักจะมีเลขพี่เลขน้องนะฮะแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกนะบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีก็ได้นะครับยิ่งเป็นในสูตรนี้สูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่สูตรนี้มันไม่ได้ออกตรงๆงวดนะครับอันนี้สูตร3ตัวสูตรที่5นะฮะ เนี่ยในครั้งก่อนนะครับที่มันออก92ผมก็จับตรงนี้ไปด้วยเนาะเนี่ยมักจะไปเอาย้อนก่อน นะมาออกในงวดถัดมามันไม่ได้ออกตรงๆงวดนะมันมักจะไปย้อนออกในตรงนี้นี่92ครั้งก่อนก็นี่ตัด02 20ก่อนหน้านี้ก็นี่8778นะครับในสูตรนี้ล่าสุด สูตรที่5เนาะก็ไปเอางวดก่อนนะครับนี่ เนี่ยก็ตัดไป96 97หรือ27 26นะครับอยู่ในนี้66นะหรือ76เนี่ยนะครับ ผมว่าก็ไม่แน่นะเพราะว่ามันออกมาแบบนี้เป็น3งวดติดๆแล้วนะสำหรับในสูตรที่5ก็ลองนำไปตัดนะเอาของงวดที่แล้วนี่แค่นี้นะครับนำไปตัด26 6 6 9 6 9 7 7 6 2 7 2 6เนี่ยนะครับมีลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีกันอีกก็ได้นะครับเนาะเหลือสูตรไหนไหมนะครับก็ครบทั้งหมดแล้วเนาะก็มีเลขฝันนะครับเลขฝันเดี๋ยวยังไงลงให้นะฮะฝันก่อนหวยออกหลายวันอยู่นะเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวลงอีกนะเผื่อจะมีฝันมาอีกนะครับและนี่ก็จะเป็นในสรุปหวยทั้งหมดนะฮะสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับสรุปให้แล้วนะฮะสรุปให้แล้วนะลงวันที่ลงคลิปเนี่ยก็คือวันที่26มิถุนายนนะครับสำหรับในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ92นะฮะเน้นบนนะครับเข้าไปตรงๆนะฮะหลายๆท่านถูกตรงๆเข้าตรงๆนะครับหลายๆท่านก็มีเวลาซื้ออยู่นะเพราะว่าผมลงให้ก่อนหวยออก 4-5 วันนี่แหละนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันสรุปโค้งสุดท้ายนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ